ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมารีวิวนะครับ wireless ไมโครโฟนครับพี่น้องนะครับ เค สามสิบห้า นะครับ wireless นะครับไมโครโฟน เค สามสิบห้า นะครับ ซื้อมาจากช้อปปิ้งออนไลน์แหละพี่น้องครับนี่นะครับช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ลักษณะก็จะเป็น นะครับ receiver ตัวหนึ่งพี่น้องแล้วก็เป็นไมค์ ไมค์สองตัวนะครับ receiver ตัวรับสัญญาณส่งสัญญาณ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นไมโครโฟน นะครับ สองตัวนะครับ อุปกรณ์ แล้วก็จะมีสายชาร์จ Type C ครับพี่น้อง C ก็คือหูใหญ่แหละพี่น้องนะครับ นะครับหูใหญ่ นะครับเนี่ยพี่น้องนะครับ ราคาที่ซื้อมาก็นะครับ ร้อยสามสิบห้าบาทพี่น้องนะครับ รวมขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ก็คือ อันนี้คือจ่ายเงินเลยพี่น้องนะครับ จ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ code พี่น้องนะครับบ่ได้มาเก็บเงินปลายทางเลยพี่น้องก็คือเพื่อความสะดวกพี่น้องนะครับ จ่ายเงิน มันก็จะมีส่วนลดน้อยหนึงพี่น้องสำหรับคนที่ จ่ายเงินเลยนะครับเนี่ยพี่น้องที่ มีโทรศัพท์นะครับ พี่น้องนะครับ มีโทรศัพท์แล้วก็อยากจะอัด นะครับ อัดเสียง นะครับคลิปนะพี่น้องที่ลง YouTube หรือลง Facebook นะครับ พี่น้องนะครับ ให้มันมีคุณภาพเสียงที่ดีก็ นะครับ พี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องบางบางทีเฮาเฮาไป นะครับ ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังนะหรือหรือเวลาเฮาสัมภาษณ์ บุคคลนะพี่น้องนะครับ เสียงของ นะครับ คนเว้ากับเฮาเนี่ยมันอาจสิบ่ ชัดเจนอาจสิบ่ดีแล้วพี่น้องก็เลยต้องต้องใช้ นะครับไมโครโฟน wireless พี่น้องติดไว้ทั้ง ทั้งสอง คนทั้ง ทั้งคนเว้า เฮานะครับ พี่น้องแล้วก็คนที่เฮาสัมภาษณ์นะพี่น้องนะครับนี่นี่คือ นะครับ wireless ไมโครโฟน เค สามสิบห้า ครับพี่น้องนะครับ อุปกรณ์เดี๋ยวไปเปิดดูนำกันมีอย่างแน่พี่น้องนะครับ นะครับ อุปกรณ์ พี่น้องเปิดกล้องมาก็จะเจอนี่พี่น้องนะครับ นะครับ มีไมโครโฟน นะครับ ตัวที่หนึ่งพี่น้องว่าครับนี่ไมโครโฟนตัวตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวนี้จะเป็น นะครับ ลักษณะชาร์จ ใช้ นะครับ ตัวชาร์จ Type C พี่น้องนะครับหูใหญ่พี่น้องเนี่ยครับนี่หูใหญ่นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ เวลาใส่ก็จะมีปุ่มกด นี่พี่น้องกดตัวนี้แหละครับนี่ นะครับนี่กดตัวนี้พี่น้องนี่นะครับ กด ปิดเปิดพี่น้องเดี๋ยวมันจะเชื่อมสัญญาณเดี๋ยวจะลองใส่เบิ้ง นะครับ นี่คือไมค์ตัวที่สองพี่น้องคือกันครับนี่นะครับ ไมค์ตัวตัวที่สอง เป็น นะครับ wireless microphone พี่น้องครับนี่อันนี้คือชุด ไมค์ ตัวที่สองพี่น้องนี่ก็เป็นปุ่มเปิดเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องเบิ้งตั้งแต่ตัวนี้เป็นกิ๊บหนีบพี่น้องนี่กิ๊บ หนีบกับ นะครับ อุปกรณ์เขาคอเสื่อพี่น้องก็ได้นี่คอเสื่อนะครับนี่จะได้ คุยสัมภาษณ์ นะครับกับ แขกรับเชิญ หรือผู้ใดที่เขาอยากจะคุยนำพี่น้องให้เสียงมันชัดเจนบางทีเขาถือกล้องถ่ายธรรมดาเนี่ย นะครับ เสียงเขาเองชัดพี่น้อง แต่คนที่เว้ากับเขานั้นเสียง เสียงบ่ชัดเพราะว่ามันมีระยะห่างระหว่างโทรศัพท์นี่พี่น้องสองตัว นะครับเนี่ยสองตัวแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเขาเรียก receiver ตัวรับส่งสัญญาณนะพี่น้องตัวนี้นะครับเนี่ย จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลได้พี่น้องเนี่ยแจ็คแบบนี้คือเป็นแจ็คน้อยแจ็ค นะพี่น้องเบิ้งบ่ครับเนี่ยมันจะมีอยู่สามขีดหนึ่งสองสามเนี่ยก็คือทั้ง เนี่ยพี่น้องเสียงนะครับ เนี่ยพี่น้องเบิ้งเวลาแจ็คถ้าเกิดแจ็คหูฟังก็จะมีอยู่สองขีดแต่พี่น้องถ้าเกิดเป็น ไมโครโฟนก็จะมีอยู่สามขีดนะครับ นี่นี่ก็เป็นนี่พี่น้องต้องต้องชาร์จ นะครับ ต้องชาร์จอ่าผ่าน สายชาร์จ Type C พี่น้องเนี่ย นะครับ Type C นี่ก็เป็น นะครับ นี่เปิดปิดพี่น้องนี่นะครับ เปิดปิด นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองให้พี่น้องเบิ้ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นแจ็คสามจุดห้ามิลพี่น้องเสียบเนี่ยเสียบตรง นะครับ ช่อง หูโทรศัพท์เลยพี่น้องนะครับนะครับเนี่ยนะครับ นะครับ สัญญาณก็จะเข้าไปในเครื่องเฮา นะครับ แล้วก็ นะครับ กล้องนี่ก็จะเป็น อุปกรณ์ตัวชาร์จที่เป็น Type C พี่น้องนี่ Type C นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้ง เป็นสายมาให้ พี่น้องเป็นสายมาให้ นะครับ พี่น้องที่เขาแถมมาเฉพาะสายได้พี่น้องหัวชาร์จเขาไม่ได้ให้มายิน นะครับนี่พี่น้องก็เอาตัวเนี้ย นะครับไปเสียบหัวหัวชาร์จ แล้วก็เอาตัวนี้ก็ไปเสียบนะครับเนี่ย เข้ากับอุปกรณ์เขาหรือเขาเขามีสาย สายชาร์จอยู่แล้วก็บ่ต้องพี่น้องตัวนี้ก็แทบที่บ่ได้ใส่พี่น้องตัวนี้บ่ได้ใส่นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยว วิธีการใช้ก็ ทำการเปิดตัวนี้นะพี่น้อง receiver นะครับ เปิดตัวนี้ก็เป็นเห็นว่าเนี่ย นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ไฟ ไฟมันขึ้นแล้วพี่น้องเนี่ยนะครับ ไฟมันไฟขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็เปิดไมโครโฟน ไมโครโฟนตัวตัวที่หนึ่งนะครับพี่น้องนี่ นี่ เปิดตัวนี้พี่น้องเห็นบ่ครับนี่นี่เปิดตัวนี้กดค้างไว้ นี่ เปิดเนี่ยพี่น้องมันไฟขึ้นแล้วพี่น้องเนี่ย เปิดไมโครโฟน ตัวที่หนึ่งนะครับเนี่ยเห็นบ่ครับ นะครับแล้ว แล้วก็เปิดไมโครโฟน ตัวที่สองนะครับ พี่น้องกดค้างเลยนะครับกดค้างไว้ พี่น้องไฟขึ้นแล้วครับไฟเขียวๆนี่พี่น้องนี่คือ นะครับพร้อมทำงานแล้วพี่น้องครับนี่นะครับพร้อมทำงานแล้ว นะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลอง นะครับ ใส่อุปกรณ์โทรศัพท์เครื่องนี้เลยพี่น้องนะครับนี่อยากให้พี่น้องฟัง คุณภาพเสียงว่านะครับ นะครับคุณภาพเสียงเนี่ยนะพี่น้อง นะคุณภาพเสียงของ การใส่กล้องโทรศัพท์อัดคลิปนะพี่น้องนะครับ กับการใส่นะครับ ไวเลสไมโครโฟนเนี่ยอัดเสียงเนี่ยนะครับว่าเสียง นะครับคุณภาพเสียงจะแตกต่างกันอย่างไรพี่น้องลองนะครับ ลองสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องลองเสียบเข้าไป แล้วก็จะเอาเนี่ยพี่น้องจะเอานะครับ เอาไมเลสไมโครโฟนตัวที่หนึ่งเนี่ยติดไว้ตรงบริเวณ นะครับปก ปกคอเสื้อพี่น้องนะครับ นะครับตอนนี้ก็ทำการติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วพี่น้องนะครับพี่น้องลองฟังเบิ่งนะครับว่า คุณภาพเสียงเนี่ยมันแตกต่างกันบ่พี่น้องนะครับแตกต่างกันบ่นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองเดินเดินท้ายคลิปนะพี่น้องให้พี่น้องฟังนะครับ ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันนะครับ แตกต่างจากใช้กล้องโทรศัพท์อัด อัดเสียงอัดคลิปบ่นะครับนะครับ นี่พี่น้องมาดูข้าว นะครับข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ข้าวเหนียวกข หนึ่งสี่ นะครับหวานเมื่อวันที่เจ็ด ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องนะครับนับถึงมื้อนี้นะครับ นะครับมื้อนี้วันที่สิบแปด มีนาคมสองห้าหกแปดเนี่ย นะครับอายุข้าวก็ฮอดมื้อนี้ก็ นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งวันนะพี่น้องมื้อนี้นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งวันนะครับ นะครับข้าว นะครับ ออกรวงเมื่อวันที่ นะครับ วันที่เจ็ดว่าพี่น้องนะครับ ออกรวงเมื่อวันที่เจ็ด นะครับ ออกรวงเมื่อวันที่เจ็ด มีนาคม นะครับสองห้าหกแปดครับพี่น้องนะครับ ออกรวงแล้วก็ ใช้เวลาสิบวันนะพี่น้องครับนี่พี่น้องเขามาเริ่มก้มแล้วเขาชุดแรก นะครับ ผมนับ การออกรวงของข้าวก็คือว่าเวลาเขาเหลียวไปในแปลงนานะพี่น้องนะครับนี่เหลียวไปในแปลงนาข้าวมันจะออกรวง นะครับ เป็นสัดส่วนมากประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็เลยถือว่าเป็นมือออกรวงเป็นวันที่เจ็ด นะครับ มีนาคม สองห้าหกแปดพี่น้องแล้วก็นับ ไปอีกนะครับ สิบวันก็คือ จนถึงมื้อนี้พี่น้องข้าวอายุหนึ่งร้อยหนึ่งวันนี่ นะครับเขามันออกรวงเกือบ หมดทั้งแปลงแล้วพี่น้องเหลืออยู่ส่วนน้อยนิดเดียวพี่น้องผมนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันออกรวงหมดแล้วพี่น้องแล้วก็เหลืออยู่นิดน้อยอยู่ฝั่งทั้งพุ่นพี่น้องฝั่งถนน นะครับ ที่มัน อาจจะยังกำลังออกรวงอยู่ในพี่น้องนะครับ แต่ว่าเขาเบิ่งเขาส่วนมากเขา ว่าเขาส่วนมากเขานี่มัน ออกรวงนี่ยังไหนพี่น้องครับนี่เห็นไหมครับพี่น้องหลังจากที่ข้าวออกรวงแล้วสิบวันเนี่ยเขามันจะเริ่มมีน้ำหนัก เกินว่าเขามัน เริ่มก้มแล้วพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับพี่น้องเขาหลายๆคนก็ที่ใช้คำว่าเขามันก้มแล้วนะพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย ก็คือเป็นช่วงที่ข้าว นะครับ มีการ สร้างแป้งและน้ำตาลพี่น้องครับนี่สร้างแป้งและน้ำตาลแล้วก็ มัน นะครับเมล็ดข้าวก็จะมีน้ำหนักมาพี่น้องเนี่ยเห็นไหมครับนี่น้ำหนักมันก็เฮ็ดให้ รวงข้าวมัน นะครับก้มลงนะพี่น้องก็เรียกว่าเขามันก้มแล้วนะก็คือก็เลยบอกพี่น้องว่า หลังจากข้าวออกรวงแล้ว นะครับ ออกรวงแล้ว สิบห้าวันเนี่ยนะครับ ผมก็ที่ ลดละน้ำออกจากแปลงนาที่พี่น้องสิบห้ามื้อคือว่าพอแล้วน้ำพี่น้องนี่ นะครับ พอแล้วน้ำนะครับ ก็เรียกว่า เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย ข้าวอายุ นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งวันพี่น้องนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งวันนะครับอันนี้คือเติมน้ำ เขาแปลงนาอีกจักน้อยพี่น้องเพราะว่าเขาที่มันอยู่ตรง นะครับ ตรงท้ายแปลงนาทั้งพุ่นนะพี่น้องเห็นไหมครับนี่ตรงติดถนน เขากำลังเริ่มออกรวงนะพี่น้องแต่ว่าเขาส่วนมากเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ข้าวออกรวงเบิดแล้วนะครับ แต่เวลาเขาเบิ่งเขานี่หรือเกี่ยวเขาเขาต้องเบิ่งเขาส่วนมากเป็นหลักพี่น้อง เขามันไปทางทางแก่บ่นะครับเขาเขาจะมาถ่าเขาส่วนน้อย จังสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะพี่น้องนะครับถ่าให้มันเหลืองพร้อมกันค่อยเกี่ยวนี่ มันเฮ็ดให้เขาเฮา นะครับเฮ็ดให้เขาเฮาที่ นะครับพร้อมที่ที่เกี่ยวแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเขาที่ ข้าวแห้งปะแห้งโพดในพี่น้องเฮาต้องเกี่ยวข้าวยาพับพึ่ง เวลาเกี่ยวข้าวเฮาต้องเบิ่งข้าวส่วนมากพี่น้องว่าข้าวส่วนมากเฮามันไปทางใดไปทางแก่บ่ ไปทางแก่แล้วทางเกี่ยวได้บ่ เฮาก็ทำการเกี่ยวพี่น้องนี่บ่ครับนี่ปัญหาหนึ่งคือ นะครับข้าวที่ออกรวงก้อนเนี่ยปัญหาเรื่องนกกระจิบนี่แหละพี่น้องนี่ นะครับที่มีนกกระจิบ นกกระจอกมันเนี่ยพี่น้องนี่เห็นบ่ครับพี่น้องคนเลี้ยวไปพี่น้องนกกระจิบพี่น้องนะ เนี่ยมารอกินข้าวเฮานี่แหละพี่น้องครับนี่นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นการ ทำนาก็เลยว่า ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดพร้อมพี่น้องเฮาได้เนี่ยพี่น้องออกรวงพร้อมกันเนี่ยนกมันก็สิบ่มาคอยกินเฉพาะแปลงเฮาบ่พี่น้องนี่เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ไอ้ขาวๆเนี่ยพี่น้องนี่นี่เนี่ยครับนี่ นกได้พี่น้องนกนกจิกเกลื่อนพี่น้องครับนี่ นะครับ ไอ้ยอดขาวๆเนี่ยบางทีมันก็เกิดเกิดจาก นะครับสภาพอากาศพี่น้องมันออกมาเจออากาศหนาวนะครับ หรืออากาศร้อนจัดสิพี่น้องนะครับปลายเขาก็จะมี นะครับจะมีสีขาวก็มีส่วนพี่น้องส่วนหนึ่งกับนกนี่แหละพี่น้องนี่นก นกมันจิกจิกกิน ปลายเข่าพี่น้องครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยนกกระจิบมัน เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่มันนกพี่น้องมันนกด้วยนะ ส่วนหนึ่งมันก็มากินไอ้หญ้าขาวนกที่พี่น้องเนี่ยฮะนะครับเนี่ย แต่อีกส่วนหนึ่งพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยมันกินเข่าได้พี่น้องเนี่ย เนี่ย เนี่ยส่วนหนึ่งเห็นที่จับอยู่เนี่ยมันจับนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยผมเลียวเบิ้งสังเกตบางเราเนี่ยนก นกมันนอกจากที่กิน นะครับ อ่าหญ้าข้าวนกแล้วมันก็กินข้าวนำพี่น้องครับเนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ นี่พี่น้องยอดขาวๆส่วนมากที่เจอในข้าวข้าวเหนียว กขอสิบสี่พี่น้องนะผมเฮ็ดสันปะตองก็ บ่ค่อยเห็นยอดขาวเป็นใดพี่น้องนี่เห็นบ่ครับเนี่ยพี่น้องกขหนึ่งสี่เนี่ยรู้สึกว่าจะเจอ เจอเยอะเจอปกติเลยครับนี่ นะครับเจอเยอะเจอปกติ เนี่ยอันนี้คือมาถ่ายคลิป ข้าวเหนียว นะครับกขหนึ่งสี่ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็มานะครับรีวิว Wireless Microphone นะครับ K สามห้าให้พี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง ซื้อมาจากช้อปปิ้งออนไลน์กับร้อยสามสิบห้าบาทในพี่น้องรวม ขนส่งนะครับ นะครับจ่ายเงินโดยวิธีการจ่าย คิว อาร์ Code ไปเลยพี่น้องค่อยค่อยสะดวก นะครับบ่ต้องมาเก็บเงินปลายทาง เวลาซื้อสินค้าในช้อปปิ้งออนไลน์กับเบิ้ง นะครับก็ดูคะแนนของ ร้านค้าพี่น้องมันมีคนซื้อของจากร้านค้านี่หลายบ่เบิ่งคะแนนร้านค้านำ นะครับถ้าเกิดอีหยังที่มัน บ่แน่ใจอ่ะพี่น้องมันมันมันถือโพดหรือคน ซื้อร้านนี้หน่อยแต่พี่เขาก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่านะครับ อาจจะมีความ น่าเชื่อถือ หน่อยนะพี่น้องนะครับผมนี่จะมักสิเบิ่งหนึ่ง สิเบิ่งนะครับสินค้าชนิดนี้นะพี่น้อง มีคนซื้อหลายบ่ราคาเหมาะสมบ่ นะครับบ่ได้ว่าสิซื้อแบบว่าเอาเน้นถืออย่างเดียวสิสิเบิ่ง นะครับสิเบิ่งสินค้าว่าหนึ่ง นะครับ มันเป็นสินค้ามีคุณภาพ ลักษณะของ ฟังก์ชันออปชันมันล่ะพี่น้องนะครับ อ่านะครับมัน ฟังก์ชันออปชันมันดีบ่นะพี่น้องแล้วก็ค่อยมาเบิ่ง นะครับว่านะครับ มีคนซื้อร้านนี้หลายหลายบ่เนี่ยพี่น้องมีความน่าเชื่อถือว่าไปเบิ่งคะแนนร้านค้านำว่าคะแนนร้านค้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหม อย่างน้อยก็ต้องเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ล่ะพี่น้องนะครับเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์สิพี่น้อง นี่พี่น้องบริเวณที่เขามันออกที่หลังพี่น้องครับเนี่ย เนี่ยผมก็เลยว่านี่ ข้าวออกรวงแล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับนี่เห็นป่ะครับ นี่ข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่ออกรวงแล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาของ นะครับข้าวกขหนึ่งสี่ที่เห็นนี่นะพี่น้อง ยอดมันขาวพี่น้องครับนี่นี่ปลายยอดมันขาว เรื่อง ปัญหา ว่าพอปุ๋ยดิพี่น้องผมก็ว่าผมใส่ปุ๋ยพร้อนนะพี่น้องนะครับนี่คือใส่รอบแรกนี่ ใส่ปุ๋ยสูตรสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับ ไปสองเป้นะครับพี่น้องเป้นึงกับยี่สิบกิโลกับตกสี่สิบกิโลกรัมนะครับแล้วก็รอบที่สองปุ๋ยรับรวงนะครับ ใส่สูตรสิบห้าห้ายี่สิบห้านี่ใส่ นะครับสอบหนึ่งเลยพี่น้องยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับยี่สิบห้ากิโลกรัม เนี่ยต่อพื้นที่หนึ่งไร่มันก็เรียกว่าปุ๋ยครับผมบ่ขาดแล้วพี่น้องเอานี่ แล้วผมก็มาฉีดปุ๋ยเกล็ด นะครับมาฉีดปุ๋ยเกล็ดลงในแปลงนาอีกรอบนึง นะครับเนี่ยก็เรียกว่า บ่น่าขาดนะพี่น้องนะครับบ่น่า นะครับปุ๋ยน่าที่เพียงพอพี่น้องแล้วก็เติมจุลินทรีย์นะครับ สังเคราะห์แสงพี่น้องนะครับลงไปในแปลงนาอีกช่วยในการ นะครับย่อยสลายสารอินทรีย์ให้เป็นปุ๋ยไนโตรเจนอีกนะพี่น้องก็เรียกว่าเนี่ย ไอ้ปลายยอดขาวๆก็เลยคิดว่ามันจะเปลี่ยนลักษณะประจำพันธุ์ของ ข้าวเหนียวกขหนึ่งซีพี่น้องครับนี่ยอดขาวๆเนี่ยครับนี่ นะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับอันนี้คือเห็นบ้างไหมครับพี่น้องนี่อายุข้าว เหนียวกขหนึ่งซีอายุหนึ่งร้อยหนึ่งวันนะครับ อันนี้ออกรวงมาแล้วสิบมือพี่น้องครับนี่ที่ผมเคยคุยพี่น้องฟังว่า ถ้าไม่มีอย่างผิดพลาดเนี่ยนะครับ ข้าวเหนียวกขหนึ่งซีเนี่ยอายุเก้าสิบวันเนี่ยข้าวเขาจะออกรวง นะครับข้าวเขาจะออกรวงพี่น้องนะครับออกรวงแล้วก็ จะออกไปจนถึงประมาณอายุข้าวร้อยวันเนี่ยมันจะออกเบิดผมก็ เคยคุยพี่น้องฟังแบบนี้มา หลายรอบรอบพี่น้องมันก็เป็นไปตามที่ผม นะครับ ว่าพี่น้องฟังอยู่พี่น้องครับเนี่ยนี่คือชุดที่ออกรวงหลังสุดพี่น้องเนี่ย เนี่ยครับพี่น้องเนี่ย เพิ่งออกรวง แต่ส่วนที่ นะครับทางฝั่งพุ่นเนี่ยที่ออกรวงก้อนเนี่ยตอนนี้มันเริ่มก้มแล้วพี่น้อง เริ่มก้มแล้วก็หมายคือข้าวนะครับเมล็ดข้าวเริ่มสร้างแป้ง นะครับสร้างแป้งให้น้ำตาลมีน้ำหนักเขาก็นะครับ เฮ็ดให้รวงข้าว นะครับโน้ม ตัวลงครับพี่น้องนะครับนี่ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย นี่ได้ประโยชน์สองอย่างพี่น้องมาหนึ่งมาตรวจแปลงหน้าท้ายคลิป เข้าหาพี่น้องเบิ้งแล้วก็มารีวิว Wireless Microphone K สามสิบห้า พี่น้องนะครับนี่ซื้อมาจาก ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยแถวนี้ยังไม่ทันได้ ออกรวงพี่น้องเนี่ยกำลังกำลังจะออกรวง ก็เลยว่าส่วนนี้มันถือเป็นส่วนน้อยแล้วพี่น้องครับนี่ เขาดูส่วนมากว่าเขามันไปทาง แก่บอน่ะพี่น้องหลังจากที่ข้าวออกรวง นะครับเริ่มออกรวงนับหนึ่งปั๊บนี่เขาที่นับอีกประมาณสิบห้าวัน นะครับเขาก็ที่เริ่มทิ้งน้ำนะพี่น้องน้ำที่พอเราที่เขาที่บดึงน้ำเขาแปลงหน้าอีก นะครับอายุ นะครับหลังจาก ข้าวออกรวงแล้วสิบห้าวันเนี่ย นะครับบ่เกินอีกสิบห้ามื้อพี่น้องนะครับ บ่เกินอีกสิบห้ามื้อ นะครับ เขาก็จะทำการเกี่ยวข้าวพี่น้องอันนี้ข้าวเขาถือว่าข้าวออกรวงวันที่เจ็ด นะครับ วันที่เจ็ดมีนาคมเพราะฉะนั้นเขาก็ที่เกี่ยวข้าว นาแปลงนี้พี่น้อง บ่เกินวันที่เจ็ด นะครับเมษายนสองห้าหกแปดพี่น้องเนี่ย ตอนนี้นะครับ ก็ได้ยินข่าวว่านะครับ ราคาข้าว เหนียวนะพี่น้องข้าวสดนี่อยู่ในพื้นที่เนี่ย นะครับที่ฟังข่าวมานะครับตอนนี้ก็ยังมีผู้ใดเกี่ยวดอกพี่น้องเพราะว่าข้าวเหนียวนี่มันยังบ่ทันได้ แก่ความที่เกี่ยว นะครับราคาข้าวเหนียวเนี่ยนะครับเขต ที่ผมอยู่นะพี่น้องตำบลบ้านหันอำเภอ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเนี่ยนะครับตอนนี้ยินข่าวว่าราคา แปดบาทห้าสิบตังค์พี่น้องข้าวเหนียวนะครับส่วน ข้าวเจ้าเนี่ยพี่น้องนะครับ มีร้านหนึ่งตอนนี้เพิ่นซื้อโลละแปดบาทพี่น้องโอ้ซื้อค่อนข้างดีมากเลยนะครับโลละแปดบาทข้าวเจ้า ส่วนมากจะเป็น กขหกหนึ่งพวกไก่ทองคำนี่แหละพี่น้องเนี่ยครับนี่อายุนะครับ ผู้ใดที่ว่านข้าวช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยตอนนี้ก็ที่ ข้าวเริ่มแก่พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วนะครับ แต่ส่วนมากแล้วก็ที่ว่านเดือนธันวาคมพี่น้องมัน ก็จะเป็นเกี่ยวประมาณ นะครับ ปลายเดือนมีนาคม นะครับ ต้นเดือนเมษายนอะไรพี่น้องส่วนมากจะเป็นช่วงนั้น เราพี่น้องเฮาที่เฮ็ดข้าวเจ้าข้าวสามเดือนเนี่ยพี่น้องนะครับ พี่น้องก็รอติดตามข่าวสารพี่น้องว่านะครับ นะครับว่าเพิ่นนะครับซื้อราคาเท่าใดพี่น้องเช็คถามร้านซื้อ ให้เรียบร้อยนะพี่น้องนะครับนี่นะครับนี่ นี่พี่น้องนะครับนี่คือมาเบิ้ง ข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่พี่น้องนี่อายุหนึ่งร้อยหนึ่งวันนะพี่น้องครับนี่นะครับนี่ หนึ่งร้อยหนึ่งวันแล้วก็มาทดสอบไวเลสไมโครโฟน นะครับให้พี่น้องเบิ้งฟังน้ำพี่น้องเนี่ยว่าคุณภาพเสียงมัน นะครับแตกต่างจากการใช้นะครับ โทรศัพท์อัดเสียงบอพี่น้องครับนี่นะครับนี่ นะครับพี่น้องย่างเบิ้งตรวจแปลงน้ำน้ำกันนี่ นี่พี่น้องเขาก็เริ่มกลมแล้วครับนี่ เดี๋ยวมารอรุ่นน้ำกันพี่น้องปีที่แล้วนี่นะครับ ข้าวเหนียวสันปะตองนึ่งนะพี่น้องว่านยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่เป็นข้าวถุงซื้อมาจากร้านค้า นะครับปรากฏว่าน้ำหนักข้าวนี่ได้ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยกิโลกรัมพี่น้องนาแปลงนี้พื้นที่หนึ่งไร่นะครับแล้วก็ปีนี้ นะครับมาใส่พันธุ์ข้าวเหนียวกข หนึ่งซีพี่น้องวานอัตรายี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่คือกันพี่น้องนะครับนี่ เดี๋ยวมารอรุ่นว่านะครับผลผลิต ตอนเกี่ยวนะพี่น้องนะครับ นะครับที่ได้หน่อยหลายมันได้พี่น้องครับเนี่ยที่ได้ซ้ำสันปะตองหนึ่งปีที่แล้วบ่นะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ นะครับนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ข้าว เหนียวกขหนึ่งสี่อายุ นะครับหนึ่งร้อย สิบไปหนึ่งร้อยหนึ่งวันพี่น้องครับนี่ หนึ่งร้อยหนึ่งวันนะครับ เนี่ย มันจะเป็นที่พี่น้องเนี่ยเขาพอมันไปแล้วอันนี้อันนี้คิดว่าเขาที่ออกห่วงแรกๆอาจจะเป็นเขาปนก็ได้พี่น้องนี่ นะครับเขากขสิบสี่แท้ๆเนี่ยยังพันแก่พี่น้องเนี่ย นะครับหลังจากที่ข้าวออกรวงแล้ว สิบห้าวัน นะครับตั้งแต่ที่พอน้ำแล้วพี่น้องนะครับเนี่ย ผมก็จะทิ้งน้ำแล้วหลังจากข้าว อายุร้อย นะครับ หลังจากข้าวออกรวงแล้วสิบห้าวันนะพี่น้องนะครับนับเลยนะครับ นี่ครับก็ต้องเบิ้งเขา ที่มันออกรวงที่หลังน้ำนะพี่น้องครับนี่นะครับ ออกรวงที่หลังน้ำนะครับ เนี่ยพี่น้องมา ถ้าคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับแล้วก็ มาทดสอบไวเลสไมโครโฟนให้พี่น้องเบิ้งน้ำพี่น้องครับนี่ขอบคุณพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ที่พี่น้องเด้อนะครับวันนี้นะครับ นะกดถ้าคลิปพี่น้องอย่างเบิ่งก็รอเบิ่งได้พี่น้องเนาะนะครับขอบคุณ กดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณครับ